สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนไปดู โรงรถนะคะโรงรถเก่าที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ มุงด้วยกระเบื้องค่ะ เราจะทำใหม่นะคะ ตรงนี้ก็ที่เราปลูกต้นไม้ไว้นะคะ เราก็จะเคลียร์พื้นที่ให้หมดเลยค่ะ เราก็จะ ย้ายต้นไม้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจะทำหลังคา เดี๋ยวช่างเขาก็จะมาเหยียบตรงนี้นะ เดี๋ยวเราย้ายไปแล้วนะคะ นิดนึง มี โอ้งามมาก สูงด้วย ตีนตะขาบ นะคะ โอ้ย นี่ ยาวเลย สวยเลยค่ะ งามมากค่ะ หน้าฝน ต้นวาสนาทุกคน ลากไปถึงดินแล้วนะคะ โอ้ บันไดเศรษฐีนะคะ สูงมากค่ะกำลังแตกยอดเลย เดี๋ยวเราต้องย้ายไป อันนี้ก็ใส่กระถางไว้นะวาสนา ถ้าใส่กระถางมันไม่ค่อยลงดินนะ มันก็เลยไม่งาม อันนี้หาบเงินหาบทอง เดี๋ยวเราจะต้องเก็บไปให้หมดเลยอะค่ะ เยอะมากเลย นี่ไหลเงินก็มี ไหลเงิน ให้ดูใบเขียว โอ้ยทุกคนเราเพิ่งเห็นนะเนี่ย เนี่ย ต้นนางกวักมันออกดอก ใบใหญ่มากค่ะ เฮ้ยเพิ่งเห็น มันออกดอกแล้วมันก็แตกแล้วด้วย เป็นเหมือนธูปนะ ดอกมัน ออกมาช่อ ต้นใหญ่ กำลังออกอีกต้นเล็กๆ โอ้ยมันจะเหี่ยวแล้วนะ เพิ่งจะมาเห็นมัน เพราะว่ามีต้นไม้ต้นอื่นมันบังนะเลยมองไม่เห็น อันนี้ยังไม่มี แต่หัว เน่าก็มีนะ โดนน้ำเยอะ หัวมันเริ่มเน่า นี่ ยังได้อยู่นะ หัวแบบนี้ เอาไปใส่ดินค่ะทุกคน เนี่ย มันยังแข็งอยู่ เอาไปใส่ดินเดี๋ยวมันก็ออก งอกมาใหม่ เก็บไว้นี่ก่อน เราต้องเก็บหมดเลยค่ะกระถาง นี่หนักมากค่ะ ยกไปทั้งกระถางแบบนี้เลย พริก อันนี้ก็กำลังแตกดีเลยนะคะ มีใบช้อนเงิน กำลังแตกเลยค่ะ ชอบแดดนะคะต้นนี้ ต้องเอาไปไว้ที่แดดจัดๆ ต้นมะลิ ใบกะเพราก็มี นี่อีกอะสูงมานี่ นี่ถ้ามีต้นให้เขาอยู่เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย นางพญาไร้ใบเหรอ ต้นเข็มนี่เอาไว้แบบนี้เลย เพราะว่า ย้ายไม่ได้มันลงดินนะคะ ผู้ด่าง จะเลื้อยไปไหน ใบแห้งเลย ใบไหม้ มีต้นไทรเกาหลีด้วยนะคะ ตรงถังน้ำนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ที่มีเครือแล้วออกลูกแล้วนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นกล้วยหอมค่ะ ส่วนหลังคาที่ทำใหม่นะคะ จะเป็น PU โฟมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวให้รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ